ทุกคนน่ากินมากๆ นี่สาวกต้องมีนะคะ อืม ก็หอมมากค่ะทุกคนค่ะ คือชอบมากๆนี่ค่ะ กินขนม เราเป็นคนที่ชอบกินขนมขบเคี้ยวมาค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เข้าโปรแกรมนะคะ ดูแลรูปร่าง เราไม่ได้ทานขนมขบเคี้ยวมาเลย เพราะเรากลัวหนึ่งคือในขนมขบเคี้ยวนะคะ ก็คือจะมีทั้งเกลือนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าโซเดียมสูงเนาะ แล้วก็พลังงานค่อนข้างจะสูง เพราะว่าเขาใช้วิธีการทอดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยไม่กล้าทาน แต่วันนี้เรามาเจอตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจากร้านใบเมี่ยงนะคะ ให้โปรตีน สิบแปด กรัมค่ะ แล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ good fat ที่ดีนะคะ แล้วก็กลิ่นคือหอมมากทุกคน อันนี้คือรส corn นะคะ มันจะเป็นแผ่นแบบนี้เลยค่ะ นี่ทุกคนน่ากินมากๆ นี่สาวกต้องมีนะคะ อืม ก็หอมมากค่ะทุกคนค่ะ คือชอบมากๆนี่ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จามจุรีสแควร์นะคะ แล้วก็เหมามาทั้ง shelf เลยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก อยากจะแนะนำนะคะ ร้านใบเมี่ยง ที่อื่นอาจจะมีขายนะคะ แต่เราชอบซื้อที่ร้านใบเมี่ยงค่ะ อร่อยจริง อือหือ ชอบ หนึ่งซองให้โปรตีนตั้งสิบแปดกรัมค่ะ อิ่มไปเลยค่ะ หนึ่งมือไปเลย อือหือ อร่อยมาก ทานขนมที่ดีต้องเป็นขนมแบบนี้นะคะ